นี่ก็ทิวลิปวาเลนไทน์นะคะเพื่อนๆนี่ สามีให้วาเลนไทน์ค่ะ วาเลนไทน์ อันนี้ก็ดูคลิปน้องบาอยู่นะคะ คลิปอัน น้องตีค่ะ นี่ค่ะทิวลิปป้าก้อยกำลังปลูกอยู่นะคะตอนนี้ นี่ค่ะ ทิวลิปนะคะ อันนี้แตงค่ะไอ้ทิวลิปเหมือนกันค่ะ อันนี้แตงค่ะแตงกวากำลังขึ้นนะคะเพื่อนๆ ปีที่แล้วอันนี้มะเขือเทศ ค่ะ อันนี้ก็ต้องตีนะคะเนี่ยอยู่ในข้างในเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อัปเดตอาการคุณสามีนะคะ ตอนนี้นางเป็นโควิดค่ะแต่นางก็ไม่หยุดนิ่งนะคะนางก็ยังทำงานอยู่ค่ะ แล้วก็อัปเดตเมื่อคืนนี้นะคะเขาเป็นไข้แล้วก็ จับสั่นเลยล่ะค่ะแล้วก็ปัสสาวะบ่อยแล้วก็กินน้ำบ่อย ป้าก้อยก็อีก2 วันนะคะ ก็จะตรวจอีกทีหนึ่งว่าป้าก้อยตอนนี้ป้าก้อยยัง อาการก็ยังปกติอยู่นะคะ ดูเขาตักดูเขา เหมือนกับคนไม่อยู่นิ่งอ่ะ อยู่เฉยไม่เป็นอ่ะคุณสามีเขาอยู่เฉยไม่เป็น ก็จะออกไปออกกำลังกายแล้วก็ไปทำนั่นทำนี่ แต่เมื่อคืนนี้เห็นอาการเขาไม่ดีเท่าไหร่ป้าก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่านางก็มีโรคประจำตัวอยู่ เห็นบอกว่าเป็นก้อนเนื้อในไตหรือไงเนี่ย แต่ว่าก็ต้องตรวจทุกปีอะค่ะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะแต่หิมะมันเยอะมากเลยอะ ตักไม่หวัดไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ ป้าก้อยอยากจะไปช่วยนะคะแต่ว่ามันจนใจจริงๆเลยแขนป้าก้อยไม่ไหวจริงๆป้าก้อยก็เดี๋ยวรออาการดูอีก2 วันถ้าอาการไม่ดีก็ต้องเนี่ย ป้าก้อยมีฟ้าทลายโจรอยู่นะคะเพื่อนๆ พอดีเพื่อนเขาให้ตอนที่เขากลับไป แล้ว ป้าก็เก็บไว้อยู่แต่ยังไม่ได้กินแต่ให้คุณสามีกินไทเลนอล ก็พาราที่นี่ก็มีแต่ว่าป้าว่าพาราของที่นี่อ่ะ ป้ากินหมดไปเท่าไหร่แล้วมันก็ยังเฉยๆอยู่เลยนะป้าเคยไม่สบายกินพาราที่นี่ไม่ได้ผล ป้ากินไทเลนอลของบ้านเราได้ผล ป้าก้อยก็เลยเอาให้เขากินนี่เขากินหมดไป6 เม็ดแล้วค่ะ พอนางดีขึ้นแล้วนางก็ออกไปออกกำลังกายข้างนอก ป้าก้อยก็หวังว่าเขาจะหายโดยเร็ว ตอนนี้ลูกชายรู้สึกจะดีขึ้นมากละนางไม่มีอาการอะไรละ นางจะแบบ โทรมอยู่3 วันนะคะลูกชายนะคะแต่ตอนนี้เขาฟื้นตัวละพ่อก็มาเป็นแทน แต่ก็บอกป้าก้อยก็หวังว่าอย่าได้เป็นป้าก้อยต่อนะคะ ยังไงป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ แล้วก็ดู วิวรอบๆบ้านป้าก้อยอะค่ะ คิดถึงน้องตีจะไปหากันก็ไม่ได้ตอนนี้ไปหากันก็ไม่ได้ละ ต้องให้ปลอดภัยก่อนเดี๋ยวเอาโควิดไปติดน้องตี โอ้โห หิมะมันเยอะจริงๆ ถ้าหิมะมันแข็งนะต้องใช้รถอันนี้ค่ะ หิมะมันเยอะมากๆแล้วต้องใช้รถเพราะว่าใช้พั่วไม่ไหวละมันสูงเกิน นอกชานเนี่ย ตรงระเบียงเนี่ยลูกชายเพิ่งจะขูดไปเองนะคะโอ้โหโอ้โหดูดูดูเพื่อนๆดูค่ะ โอ้โห นี่มันเข้าบ้านเลยนะคะเนี่ย นาง โบกมือบายบาย ทักทายค่ะ โอ้โหดูเพื่อนเพื่อนค่ะมงโชงเชงเลยค่ะ ป้าก้อยก็หวังว่าป้าก้อยจะไม่ติดโควิด แม่ก็เป็นห่วง เสียลูกชายไปคนหนึ่งแล้วก็ไม่อยากจะให้ลูกสาวติดโควิดค่ะ เพราะว่าป้าก้อยก็เสี่ยงเหมือนกันป้าก้อยมีหลายโรคไงคะ เพราะว่าป้าก้อยก็จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะ ดูแลแม่ ทุกวันนี้ ก้อยเป็นอะไรไปคนหนึ่งก็พอดีเลยแม่อดตายในงานนี้ โอ้โห ดูค่ะ มันเยอะจริงๆหิมะ ปีนี้ ก็รอค่ะ รอเก็บผักกูด รอเก็บผัก กาดดอก ผักนอร์เวย์นะคะ ยังไงก็ป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยนะคะ แล้วก็ทุกกำลังใจที่เป็นห่วงป้าก้อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห อากาศดีมากเลยพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์ส่องแสง นี่ค่ะ นี่ถ่ายย้อนแสงนะคะเพื่อนๆ วิวก็เดิมๆอะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ โอ้โห ดูน้ำแข็งมันเยอะมากอะ แหม่ถ้าได้น้ำแดงนะแจ่มเลย
กินได้
มาย้อนแสง
แต่บ่รู้ว่า กินได้บ่กินบ่ได้ แต่คงจะไปหาอันที่มันกินได้เพื่อที่ เย็นจ้ะทีนี้อากาศเย็นหนาว ไม่ลมมันลม มันเข้ามาก็พัดน่าจะ ไปหลุนไปเล่นได้แล้วค่ะ แต่ว่ามีคนเก็บแล้วก็คงไม่มีแต่คน ไม่มีคนเก็บก็ได้เก็บกันค่ะ